ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL บาย TSUYOI
ช็อตเดือดสนธิหนุนทหารไทยใช้กฎอัยการศึกจัดการเขมรคนไทยขายชาติ เย้ยลิสต์รายชื่อไว้แล้วค่ะ ช็อตเดือดสนธิประกาศหนุนทหารไทยใช้กฎอัยการศึกจัดการเขมรแล้วก็คนไทยขายชาติค่ะแฉตัวละครลับประธานคณะกรรมการ JBC ฝ่ายไทยเป็นอดีตทูตไทยในกัมพูชาที่ยืนข้างเขมรค่ะ จากกรณีที่วันนี้ค่ะวันที่ 10 มิถุนายน 2568 ที่ศูนย์ร้องทุกข์ทำเนียบรัฐบาลค่ะนายสนธิลิ้มทองกุลสื่อมวลชนอาวุโสอดีตแกนนำกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนายปานเทพพัวพงพันธ์คณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิตในฐานะประธานมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินพร้อมด้วยกลุ่มแนวร่วมที่สนับสนุนทยอยกันเดินทางมารวมตัวเพื่อแสดงจุดยืนปกป้องอธิปไตยกรณีความขัดแย้งตามแนวชายแดนกับกัมพูชาโดยจะยื่นหนังสือผ่านศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ถึงนางสาวแพทองธารนายกรัฐมนตรีเพื่อให้รัฐบาลดำเนินการปกป้องอธิปไตยของชาติอย่างเป็นรูปธรรมโดยบรรยากาศตั้งแต่ช่วงสายที่ผ่านมาค่ะบรรดาผู้สนับสนุนค่ะได้ต่างเดินทางมาร่วมค่ะอาทิกลุ่มแนวร่วมพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยพร้อมกับป้ายข้อความแสดงจุดยืนต่างๆอาทิการยกเลิก MOU 43 และ MOU 44 ที่ไม่จำเป็นต้องมีรวมถึงการเพิกถอน JC 2544 ค่ะทั้งนี้ค่ะมีนักวิชาการและก็ประชาชนผู้รักชาติรักแผ่นดินจำนวนมากเช่นนายจตุพรพรหมพันธ์หม่อมหลวงวันวิภาจรูญโรจน์นายวีระสมความคิดนายนิติธรล้ำเหลือนายพิชิตชัยมงคลเรือตรีแซมดินเลิศบุตรนายใจเพชรกล้าจนนายคมสันโพคงนายประพันธ์คูณมีได้เดินทางเข้ามาร่วมยื่นหนังสือด้วยค่ะโดยมีนายสมคิดเชื้อคงรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีและนายจิรายุห่วงทรัพย์ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีและโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมารับเรื่องค่ะซึ่งภายหลังการยื่นหนังสือเรียบร้อยแล้วค่ะนายปานเทพพัวพงพันธ์ค่ะได้แถลงว่าวันนี้ได้มีการยื่นหนังสือให้นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีทำหน้าที่ปกป้องรักษาอธิปไตยและความมั่นคงของชาติในความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาค่ะก็เรียกว่าในการเคลื่อนไหวครั้งนี้ค่ะมีบางช่วงบางตอนนะที่คุณสนธิได้ประกาศหนุนทหารไทยใช้กฎอัยการศึกจัดการเขมรและคนไทยขายชาติและยังมีการแฉตัวละครลับนะนั่นก็คือประธานคณะกรรมการ JBC ฝ่ายไทยที่คุณสนธิบอกว่าเป็นอดีตทูตไทยในกัมพูชาที่ยืนข้างเขมรและก็ให้จับตาการเจรจา JBC ในวันที่ 14 มิถุนายนนี้ให้ดีค่ะ
ส่วนรายละเอียดนั้นเดี๋ยวอาจารย์ปานเทพจะลง แต่ผมได้ประกาศไปแล้วเมื่อกี้นี้ ผมบอกว่าเรื่องอะไรพอจะรับกันได้ ก้ำกลืนผมอดทนกันได้ แต่ถ้าเรื่องอธิปไตยของชาตินั้นยอมไม่ได้โดยแท้ ผมบอกว่า ถ้าพูดกันไม่รู้เรื่องจริงๆ ผมพูดไปแล้วว่าก็ต้องแตกหน้ากัน ผมเชื่อว่าประเทศไทย คนไทยทั่วประเทศ จะเข้ามาร่วมกับผมและพวกเรา ในเรื่องของปกป้องอธิปไตยของชาติเพราะว่า เรามีคนไทยใจเขมร ที่อยู่ แม้กระทั่งไอ้ประธาน JCB JBC ชื่อนายประสาท ซึ่งรัฐบาลชุดนี้แต่งตั้งให้เป็นประธาน JBC ฝ่ายไทย ไอ้หมอนี่คือใคร ไอ้หมอนี่คืออดีตทูตไทยประจำกัมพูชา ที่เล่นงานคุณวีระสมความคิดและคุณราตรี ออกไปด่าคุณวีระที่ศาลกัมพูชา ยืนข้างเขมรเต็มตัว เมื่อเราเอาอดีตทูตไทยประจำกัมพูชา ก็เป็นการพิสูจน์ชัดเจนว่า รัฐบาลไทยชุดนี้ไม่ได้จริงใจต่อการเจรจา ในขณะนี้ เดี๋ยวอาจารย์ปานเทพจะพูดให้ฟัง เรามีข้อสรุปว่า เขมรยังไม่ได้ถอยจริง เรายื่นข้อเสนอไป แล้วถึงข้อ 6 เราบอกว่าถ้าเหตุการณ์ยังแก้ไขไม่ได้เราอยากให้ศาลเข้ามาประกาศกฎอัยการศึก เพื่อจัดการกับเขมร และคนไทยขายชาติซึ่งผมมีชื่อหมดแล้ว อย่าประมาท ประชาชน คุณวีระสมความคิด พูดค่อนข้างจะหงุดหงิดกับผม พี่เอาแล้วทีดีแม่รอมาตั้งนานแล้ว เอาละครับพี่น้องครับ พวกเราทำอะไรมีเหตุมีผลตลอดเวลา นะ เราจะดูว่าข้อเรียกร้องเรา6ข้อนี้ MOU 2543 เป็น MOU อัปยศ ร่างขึ้นมาโดยคนไทยทรยศขายชาติ ทำให้มีการใช้อัตราส่วน1 ต่อ 200,000 ยกนะครับ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ